เฮ้ยเพื่อนยังภาษาอังกฤษไม่ได้ปะ
ว่าไง โอ้โหภาษาอังกฤษนี่ง่ายมากเลย แมว cat mat เสื่อเสื้อ coat เรือนี่ boat ค้างคาว bat rat หนู คน man แผนที่ map cap ปู pig หมูคู teeth fish ปลา หมวก hat ม้า horse pot หม้อด็อกเตอร์หมอไก่ cock dog หมา งู snake egg ไข่ eye ตา pen ปากกา book หนังสือ มือนี่ hand
เฮ้ยทำไมเก่งจังอ่ะ
โอ้ถ้าอยากเก่งแบบนี้นะ มาเจอกันในกิจกรรมเตรียมความพร้อมวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานปีการศึกษา 2565
โอกาสดีๆมาถึงแล้วนะคะสำนักวิชาศึกษาทั่วไปเปิดรับสมัครน้องๆปีหนึ่งเพื่อติวภาษาอังกฤษปรับพื้นฐานก่อนเข้าเรียนค่ะ น้องๆนะคะสามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ และสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook Gen 1 KMITL ค่ะ ซึ่งวันติวนะคะจะจัดตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 22 กรกฎาคมนี้ค่ะ
และที่สำคัญนะครับงานนี้ฟรีสำหรับน้องๆปีหนึ่งที่มาเข้าร่วมงานนี้จะได้เจอกับเพื่อนๆ และก็พี่ๆแน่นอน เพราะว่างานนี้จัดแบบ onsite อย่ารอรีบมาเลย
แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย